หรือเปล่ากับคนไทยทั้งสองคนที่ตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำของกัมพูชานะครับแล้วก็ยังต้องติดตามในเรื่องประเด็นที่ กำนันตำบลเสาธงชัยนะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ก็รวมตัวกันจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา
ค่ะ ฟ้องค่ะ
แล้วว่าเรื่องนี้จะต้องส่งให้กับนายกรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการก็ต้องดูกันต่อไปว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปหรือไม่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยพูดถึงบทบาทของรองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าสนั่นขจรประสาทที่ช่วงนี้มีบทบาทที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับตั้งแต่ครั้งที่เดินสายปรองดองด้วยแล้วก็มีการไปให้ปากคำต่อศาลที่เป็นคุณกับแกนนำนปชจนได้รับการปล่อยตัวมาที่ช่วงหนึ่งนั้นก็บอกว่าผมเป็นคนในรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็มั่นใจถ้าปล่อยตัวทั้งหมดนี้ออกไปไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐบาลอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ในที่ประชุมครม.รองนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็พูดด้วย
ค่ะ
วาจาท่าทีที่ขึงขังเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พรบความมั่นคงก็บอกว่า ต่ออายุออกไปก็ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำอะไรเลยขนาดประกาศพรบความมั่นคงยังไม่สามารถจัดการความสงบรอบทำเนียบรัฐบาลได้เมื่อวานนี้กว่าที่จะเข้ามาทำเนียบได้เนี่ยนะครับ เสนันก็บอกว่าก็มีการปิดช่องทางเข้าพอถึงตรงนี้ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีรับลูกทันทีนะครับก็ออกมาบอกว่าเห็นไหมไม่ใช่ผมคนเดียวที่ให้สัมภาษณ์ว่าทุกวันมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนสัมภาษณ์นำทางมาตลอดผมดูตัวเลขกลุ่มผู้ชุมนุมทุกวันอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย คนที่พูดไม่ได้ห้ามชุมนุมการชุมนุมทำได้ตามระบอบประชาธิปไตยแต่ไม่ควรสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนี่นายกรัฐมนตรีรีบสำทับพอมาถึงตอนนี้นะครับเสนันก็พูดออกมาทันทีก็บอกว่านี่ขนาดห้าร้อยคนนะเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถดำเนินการเปิดถนนได้เลยแล้วถ้าต่อไปมีม็อบมาเป็นพันคนอยากจะปิดถนนบ้างแบบนี้จะทำอย่างไรเจ้าหน้าที่ควรให้มีการเปิดถนนบ้าง แล้วก็บอกว่าตัวเองเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเก่งเรื่องแค่นี้ทำได้อยู่แล้ว ดูคำพูดของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อสนั่นขจรประสาทเมื่อวานในการประชุมครม.ที่ต่อพรบความมั่นคงฟังแล้วท่านพันเอกพิเศษไพโรจน์รู้สึกอย่างไรบ้างครับมีความคิดเห็นอย่างไร
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินครับ ครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะนะครับมาพูด เกี่ยวกับเรื่อง ที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนั้นต้องการจะคืนพื้นที่ตรงนี้ให้เร็วที่สุดนั้นนะครับ ผมจะขอทบทวนนิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราฟังกันมาตลอดครับว่าที่เรามาเนี่ย เราไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย เราเป็นผู้ก่อการดี และมากระตุ้นต่อมสำนึกของรัฐบาลให้รู้จักรับผิดชอบในการที่ไทยจะเสียดินแดนให้เขมรใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง และการที่เรามาอยู่ที่นี่นั้น ช่องจราจรที่จะขอ ช่องเดียวหรือสองช่องก็แล้วแต่ นะครับ วันนั้นท่านพลตรีจำลองท่านก็บอกไปแล้วว่าคืนไปไม่ได้เพราะมันอันตรายแก่พ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ณที่นี้ จริงๆแล้วผมจะเรียนนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมและผู้รับผิดชอบ ในพื้นที่นี้ ก็คือน้องกรีลินอินแก้วของผมเองอะครับเคยคุยกัน ถามว่าถ้าจะขอคืนไปแล้วให้รถวิ่งได้นะความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องจะมีไหมครับ มันความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ ที่นั่งเพื่ออะไรเพื่อประท้วงรัฐบาล ให้ทำตามหน้าที่ ไม่ใช่ว่ามาเพื่อจะไล่รัฐบาลอย่างเดียวบอกให้ทำแล้วไม่ทำบอกให้ทำแล้วไม่ทำในเมื่อไม่ทำหลายๆครั้งเข้าแล้วคุณจะอยู่ไปเป็นรัฐบาลอีกทำไมล่ะครับ ผมจะพูดเรื่องที่ปัญหาจราจรอีกนิดนึงนะครับถามว่าถ้าจะคืนเป็นเลนเดียวหรือสองเลนก็แล้วแต่ยกตัวอย่างง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพูดอยู่บนเวทีขณะนี้ เสร็จแล้วผมไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือ ใครก็แล้วแต่ที่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับพวกเราพันธมิตรที่อยู่ที่นี้ ขับรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังเข้ามาสองสามคัน พ่อแม่พี่น้องฟังรู้เรื่องไหมครับ ฟังไม่รู้ทั้งๆที่เราจะให้ความรู้แก่ประชาชน หนักไปกว่านั้น ถ้ารถ เป็นรถแท็กซี่หรือรถเก๋งหรือรถบรรทุกรถอะไรก็แล้วแต่วิ่งผ่านมา เราก็เห็นมาแล้วว่ารัฐบาลคุมอะไรไม่ได้เลย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะอันตรายแก่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่ เราไม่รู้ว่าจะใช้อาวุธอะไร จะใช้ระเบิดอะไรโยนลงมา แล้วก็รัฐบาลก็จะทันทีเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมชุมนุมแล้วพ่อแม่พี่น้องเสียหายแล้วมาโทษแกนนำพันธมิตรอีกว่าเอาคนมาตายรัฐบาลอย่างนี้หรือที่จะรักษาความปลอดภัยให้ได้ เสร็จแล้วบอกว่า ผมถามไปว่ารักษาความปลอดภัยจะทำยังไง บอกไม่ต้องกลัว ผมจะเอาตำรวจมาคอยตรวจสอบรถทุกคันที่ผ่านพ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมว่าตำรวจจะรักษาความปลอดภัยให้เราได้ ผมมั่นใจได้เลยว่าพวกเราไม่เชื่อ ไม่ใช่ตำรวจทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นตำรวจบางคนแค่นั้นเอง แล้วผมก็มั่นใจว่าวันนี้นะครับ แม้กระทั่งทหาร ผมจะเรียนถามนิดเถอะ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนั้น เมื่อวันที่พลเอกดาวพงศ์ กับพลโทธวัชชัย นะครับไปพบ คุณมาเน็ตนั้น ไปพูดเรื่องอะไรกันมาบ้างตกลงทำสัญญากันมาแปดข้อนะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ แล้วผมจะเรียนว่าที่ท่านไปทำมานั้นผมมั่นใจได้เลยว่าระดับเสทบ ที่จะออกไปพบ ไปปรึกษาไปคุยไปตกลงกันนั้นต้องได้รับอนุมัติจากผบทบหรือรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแล้วอย่างแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วที่สำคัญในรัฐบาลชุดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมอยากถามว่า ในเมื่อท่านกลับมาแล้ว รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม นะครับ กับรัฐมนตรีการต่างประเทศนั้นพูดกันไปคนละอย่างเลย ทหารบอกหยุดยิงถาวรรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศบอกค้านทันทีเลย นะครับว่าเราต้อง ตกลงกันเป็นทวิภาคีแล้วสุดท้ายแล้วจะให้ทางเอเชียนเข้ามาช่วย ผมถามว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์วันนี้นะครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีควบคุมรัฐมนตรีสองกระทรวงให้อยู่ในแนวทางเดียวกันเพื่อประเทศชาติยังทำไม่ได้แล้วเราจะหวังอะไรกับนายกรัฐมนตรีคนนี้ล่ะครับ สรุปแล้วความปลอดภัยของพวกเรานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณบาส เราต้องยังอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อจะอยู่เพื่อ ตรวจสอบนะครับและก็ คัดค้านสิ่งที่มันไม่ถูกต้องและเราต้องเดินหน้าในการที่จะทวงคืนแผ่นดินผมพูดคำว่าทวงคืนแผ่นดินก็เพราะว่าขณะนี้นั้น สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นทหารเขมรเข้ามาอยู่หมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเราหยุดยิงถาวรเขาจะออกไปไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ออกไปแน่นอนหรือว่าคุณอภิสิทธิ์จะให้คุณเนวินใช้มนต์ดำให้ทหารเขมรออกไปก็บอกมาประชาชนจะได้ทราบครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านพันเอกพิเศษไพโรจน์นะคะ ก็นี่แหละค่ะ แล้วก็น่าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่หลาย ๆ คนก็มองว่าการที่ประชาชนใช้พื้นที่แห่งนี้ และแม้ว่าเราจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้และข้อมูลผ่านทาง เอ เอส ที วี ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือแม้แต่ในเครือข่ายวิทยุของหลาย ๆ ที่ที่ได้เชื่อมโยงสัญญาณเพื่อเป็นการให้ข้อมูลกันออกไป แต่ว่าเราก็ยังมีจุดที่ ยังมีจุดที่กระจายไปไม่มากเท่าไหร่นะคะถ้าหากว่ารัฐบาลมีโอกาสที่จะได้นำเสนอข้อมูลหรือแม้แต่สื่อมวลชนที่มาทำข่าวในพื้นที่แห่งนี้ถ้าได้ให้โอกาสกับการนำเสนอข้อมูลข่าวสารนอกเหนือจากมาบอกแค่ว่าอยากได้สองเลนเอ๊ะชาวบ้านเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนรถติดอะไรต่างๆเหล่านี้แค่จะนำเสนอในเรื่องนี้เนี่ยเราอยากให้นำเสนอว่าในเวทีแห่งนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าคุณช่วยนำเสนอหน่อยเวทีแห่งนี้ได้มีข้อเสนออะไรได้ให้ข้อมูลความรู้อะไรกับประชาชนบ้างหรือให้พื้นที่กับข่าวที่มีการเคลื่อนไหวของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยว่าที่มาและที่ไปที่เราเคลื่อนไหวกันเนี่ยเราเรียกร้องกันเนี่ยมันคืออะไรกันบ้าง
ครับ ครับ
อาจารย์พิภพคะก่อนหน้านี้เราเคยได้ยิน ที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเอาละเดี๋ยวรัฐบาลจะทำหน้าที่ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะจนกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือมีเงื่อนไขอยู่สามข้อไงคะหนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญสอง แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นสามบ้านเมืองสงบพอเราได้ฟังข่าวเมื่อวานที่ว่าแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงได้กลับมาแล้วเนี่ยนะคะเราจะถามหาทั้งสามข้อนี้ได้หรือไม่โดยเฉพาะข้อสุดท้ายที่หลายๆคนหวั่นกลัวว่าแม้ว่าจะมีเงื่อนไขของศาลห้ามไว้ก็ตามแต่จะห้ามพวกเขาได้อยู่หรือไม่นายกจะมีข้ออ้างอะไรที่มันเป็นหนึ่ง สอง สามในนี้ตามมาอีกหรือเปล่าคะอาจารย์พิภพคะ
ครับ พี่น้องครับ เรื่องเสื้อแดงเนี่ยเราจะวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์แบบจำแนก แยกแยะ นะการชุมนุมของคนเสื้อแดง นั้นเนี่ย มีหลายกลุ่มด้วยกันที่มาผสมกัน ไม่เหมือนการชุมนุมของพันธมิตร นะครับ มีกลุ่มเดียว และจุดมุ่งหมาย เดียวก็คือขจัด การทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่นำโดยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้มีจุดเดียว นะรวมทั้งการสร้างความเป็นธรรมให้เกิดกับสังคมไทย ครับ สังเกตว่าในเวทีของพันธมิตรเมื่อหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัน ถ้าคนไม่สังเกตไม่จำแนก ก็จะไม่เห็นว่าบนเวทีพันธมิตรเนี่ยมีการอภิปรายมีการไฮปาร์คเนี่ย ด้วยตัวแทน จากหลายกลุ่มปัญหา เรื่องเกี่ยวกับ คุณทักษิณ ใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชาย เรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเรื่องเกี่ยวกับ คนทำงานองค์กรพัฒนาเอกชน เรื่องเกี่ยวกับชาวบ้าน นะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องอุตสาหกรรมมาคุกคาม ทำลายสิ่งแวดล้อมเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่สะอาด เราจะเห็นได้ว่าบนเวทีพันธมิตรเนี่ยมีหลายเรื่องแต่ทั้งหมดเนี่ยยืนอยู่ด้วย สันติวิธี อันนี้ก็อยากจะขีดเส้นใต้ไว้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ย ไม่ว่าการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือกลุ่มพันธมิตรต้องขีดเส้นตรงนี้ชัดว่าถ้าเป็นสันติวิธีสงบ และมีสันติ และไม่ต้องการเปลี่ยนโครงสร้าง ของรัฐจากระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ไม่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันนี้ต้องชัดเจน เพราะถือว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญบอกว่า ประเทศเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าการชุมนุมใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นไปตาม อะไรล่ะโครงสร้างและกฎหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนด รัฐบาลย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคุกคามประชาชน ที่ชุมนุมตามแนวทางของรัฐธรรมนูญ และเวลาจะจำแนกกลุ่มคนเสื้อแดงเนื่องจากกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมีหลายกลุ่มปะปนกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวบ้านคนยากคนจนเกษตรกรรมที่มาร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดงเนี่ย โดยเฉพาะอยากจะเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องความไม่เป็นธรรมในสังคมก็เลยถูก อีกกลุ่มหนึ่งลากไป ที่มุ่งเกี่ยวกับการเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศ จากระบอบประชาธิปไตยที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมาเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งขัดกับรัฐธรรมนูญอันนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นว่าต้องจำแนกอย่างนี้ แล้วกับอีกกลุ่มหนึ่งในกลุ่มคนเสื้อแดงที่นิยมคุณทักษิณ และไม่เชื่อว่าจะมีรัฐบาลต่อๆมา จะ ใช้นโยบายที่เอื้อต่อ ประชานิยม หรือสนใจคนยากคนจนซึ่งอันนี้ถ้าต่อมารัฐบาลพิสูจน์ได้ ว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนขึ้นมาเนี่ย จะใช้นโยบายประชานิยมและนำไปสู่รัฐบาล ที่มีเป็นรัฐสวัสดิการสังคมในที่สุดเนี่ยคุณทักษิณก็ไม่มีความหมาย อันนี้แก้ง่ายถ้ารัฐบาลต่อมา สามารถทำสองเรื่องหนึ่งไม่ทุจริตคอร์รัปชันเพราะคุณทักษิณโดยข้อหาเรื่องบริหารประเทศนำไปสู่ทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลแก้ ประชาชนกลุ่มคนเสื้อแดง ก็จะ ไม่ไปผูกพันกับคุณทักษิณ แต่คุณอภิสิทธิ์ได้แก้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นคุณอภิสิทธิ์ก็เลยถูกกล่าวหาว่า ก็ทุจริตคอร์รัปชันเหมือนกับรัฐบาลคุณทักษิณเช่นเดียวกันอย่าลืมนะพอบอกคุณอภิสิทธิ์ทุจริตคอร์รัปชันเหมือนรัฐบาลคุณทักษิณก็คือแสดงว่าประชาชนยอมรับว่ารัฐบาลคุณทักษิณก็ทุจริตคอร์รัปชัน อ่ะอันนี้ต้องเห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอภิสิทธิ์อยากจะแก้ตัวนี้ให้คนลืมคุณทักษิณ คุณอย่าให้คณะรัฐมนตรีคุณทุจริตคอร์รัปชันได้ไหม อันนี้คะแนนคุณมาทันทีแล้วคนจะลืมคุณทักษิณ สองคุณมีนโยบายที่แก้เรื่องความเหลื่อมล้ำมากกว่านโยบายประชานิยม นโยบายประชานิยมนี่เป็นนโยบายแรกของรัฐบาลไทยนะครับเพราะรัฐบาลไทยที่บริหารประเทศมาเนี่ยใช้นโยบายตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจของสภาพัฒน์มาตลอดซึ่งให้คนเมืองได้เปรียบมีการพัฒนาเมืองโดยเฉพาะกรุงเทพนะ เป็นหลักไม่ว่าพลังงานที่ไปสร้างเขื่อนต่างๆในชนบทก็ดีที่ไปกระทบสิ่งแวดล้อมและทำให้คนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตคนที่ใต้เขื่อนคนที่อยู่เหนือเขื่อนเปลี่ยนวิถีชีวิตก็เอาพลังงานไฟฟ้ามาเพื่อป้อนคนกรุงเทพเป็นหลักเพราะถ้ารัฐบาลกระจายตัวนี้ออกไป นะฮะ ในเรื่องเหล่านี้ออกไปเนี่ยคนก็จะ กลับมาสนับสนุนรัฐบาลเพราะมีนโยบายที่กระจายการพัฒนา ออกจากตัวเมืองหลวงคือการกระจายอำนาจนั่นเองแล้วก็แก้ไขด้วยปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน แล้วมีนโยบายเพิ่มเติมมาจากนโยบายประชานิยมเป็นประชาภิวัฒน์ซึ่งก็ประชานิยมอยู่นั่นเองแต่ให้พัฒนาจนกระทั่งไปถึงเป็นนโยบายสวัสดิการสังคมแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินแก้ไขปัญหาเรื่องผลผลิตของเกษตรกร ประชาชนก็จะลืมคุณทักษิณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกรณีคุณทักษิณเนี่ยแก้ง่ายครับ นะฮะเพียงแต่ได้รัฐบาลที่ผมกล่าวมาแล้วทำนโยบายเหล่านี้ เมื่อรัฐบาลไม่ทำนโยบายเหล่านี้เนี่ยมันจะถึงถึงจุดว่าทำไมประชาชนพันธมิตร ซึ่งต่อต้านคุณทักษิณ จึงต้องมาต่อต้านคุณอภิสิทธิ์ ก็เพราะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันที่คุณอภิสิทธิ์เขียนไว้เก้าข้อว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยทำไม่ได้เลย แล้วอย่างที่ผู้อภิปรายบนเวทีบอกว่าคุณวิสิทธิ์ รับรองรัฐมนตรีของตัวที่ร่ำรวย นะอย่างผิดปกติคำว่าร่ำรวยอย่างผิดปกติก็คือ ได้ทุจริตคอร์รัปชันได้ใช้นโยบายในฐานะเป็นผู้มีอำนาจรัฐเอื้อต่อกลุ่มทุนของตัวไปประมูลไปรับเหมานะ ไปอะไรต่ออะไรจนกระทั่งร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยคุณวิสิทธิ์รับรองได้ไหมผมเชื่อว่าคุณวิสิทธิ์รับรองไม่ได้ถ้ารับรองได้วันนี้รับรองมาเรียงตัวเลยสิครับ เรียงตัวเลยตั้งแต่คุณสุเทพผมรับรองว่าคุณสุเทพร่ำรวยโดยไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันทั้งอดีตและปัจจุบัน รับรองมาเลยรับรองไล่ทีละกระทรวงกระทรวงเลย เมื่อทำไม่ได้แล้วเนี่ยประชาชนจึงต้องมา ตรวจสอบรัฐบาลและจะต้องมาขับไล่ ขอให้คุณอภิสิทธิ์ลาออกบวกกับมีเรื่องกรณีปราสาทพระวิหารและที่ดินและเขตแดนเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ใช่ไหมครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องแยกเมื่อกี้ผมบอกบอกเรื่องกรณีเสื้อแดงเนี่ยต้องแยกตรงนี้ให้ชัด กรณีที่ชุมนุมอย่างไม่สงบและสันติ ไม่ว่าพันธมิตรหรือเสื้อแดง รัฐบาลมีสิทธิ์ใช้กฎหมายครับถ้าพันธมิตรหรือกลุ่มชุมนุมคนเสื้อแดงบางส่วนใช้ความรุนแรงรัฐบาลใช้กฎหมายได้อย่างเต็มที่เราสนับสนุนครับแม้แต่พันธมิตรไปใช้ความรุนแรงเราก็สนับสนุนให้รัฐบาลใช้กฎหมายที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้รัฐบาลต้องจำแนกแยกแยะให้ดีนะเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ากรณีคุณทักษิณแก้ง่าย ไม่ยาก รัฐบาลสามารถให้คนลืมคุณทักษิณได้ก็คืออย่าบริหารประเทศแบบที่คุณทักษิณบริหารเท่านั้นเองพูดแบบกำปั้นทุบดินใช่ไหมครับคนก็จะลืมคุณทักษิณไปเลย แต่วันนี้คุณอภิสิทธิ์ให้คนลืมคุณทักษิณไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณอภิสิทธิ์ ทำตัวว่าเป็นคนดีกว่าคุณทักษิณ ไม่ทุจริตคอร์รัปชันเหมือนคุณทักษิณไม่ร่ำรวยเหมือนคุณทักษิณแต่ปล่อยให้คณะรัฐมนตรีทุจริตคอร์รัปชันและร่ำรวยเหมือนคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลคุณทักษิณไม่มีผิด แก้โจทย์ให้ดีครับคุณอภิสิทธิ์โจทย์ตัวนี้นะครับเอาละ ผมพูดเรื่องเจ็ดคนหน่อย ที่จริงกระซิบคุณชัยวัฒน์ให้พูดบนเวทีแต่คุณชัยวัฒน์ลืมไปรู้พอๆกับผมเท่ากับผมในเรื่องประวัติศาสตร์ คุณอภิสิทธิ์ครับ คุณกลับไปดูอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ตอนนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จอมพลป.ได้นำประเทศเข้าไปร่วมกับฝ่ายอักษะ ซึ่ง ฝ่ายอักษะก็คือเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่น แล้วเปิดประเทศให้ญี่ปุ่นขึ้นมาเข้ามาในประเทศไทยตั้งฐานทัพในประเทศไทยเพื่อที่จะใช้ฐานของประเทศไทยเนี่ยบุกประเทศพม่าต่อไปจึงสร้างทางรถไฟสายตะวันตกผ่านแม่น้ำแควที่เราเรียกว่าเส้นทางสายอะไรล่ะ นรกใช่ไหมครับนะตรงสะพานตรงนั้นไปพม่า อาจารย์ปรีดี ได้เห็นชัดเจนว่า ถ้าฝ่ายอักษะแพ้ ประเทศไทยจะแพ้และกลายเป็นเมืองขึ้นไปด้วยเพราะฝรั่งเศสกับอังกฤษตกลงกันว่า ถ้าฝ่ายอักษะแพ้ประเทศไทยไปร่วมโดยจอมพลป.พิบูลสงครามไปร่วมกับฝ่ายอักษะ ประเทศไทยก็ถึงเวลาที่จะต้องแบ่งเป็นสองส่วนให้พันธมิตรได้ยึดครองคือฝรั่งเศสและอังกฤษซึ่งเป็น แนวทางที่อังกฤษและฝรั่งเศสได้คิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าคือแบ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสองฟาก ฟากที่ติดทางอินโดจีนให้ฝรั่งเศสฟากทางนี้ให้อังกฤษไปจนถึงแหลมมาลายูนะครับอันนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นเพราะฉะนั้นอาจารย์ปรีดีคิดในเรื่องนี้จึงได้เริ่มตั้งกระบวนการเสรีไทย มีการพูดกันว่าจอมพลป.ก็รู้ว่าอาจารย์ปรีดีตั้งกระบวนการเสรีไทย แต่จอมพลปก็หลิ่วตาให้กับอาจารย์ปรีดีเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าถ้าไปไม่รอดขบวนการเสรีไทยจะกลายเป็นขบวนการที่ใช้อ้างได้ว่าไม่เห็นชอบในการที่จอมพลปในฐานะนายกรัฐมนตรีนะได้ประกาศสงครามไป ซึ่งอาจารย์ปรีดีในฐานะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สองคนนะฮะตอนนั้นไม่ลงนามในคำประกาศสงครามนั้นด้วยก็เป็นข้ออ้างต่อมาครับพูดให้สั้นๆประวัติให้ประวัติศาสตร์ให้สั้น เมื่อฝ่ายอักษะแพ้จอมพลปก็ต้องแพ้ไปด้วย อาจารย์ปรีดีตัดสินใจเมื่อตั้งขบวนการเสรีไทยเรียบร้อยแล้วร่วมมือกับอังกฤษและอเมริกาอาจารย์ป่วย นะจึงได้สละเวลาเรียนที่อังกฤษมาสมัครเป็นทหาร อาสาสมัครเสรีไทยฝึกที่อินเดียแล้วมากระโดดร่มลงที่ชัยนาทนี่เป็นตัวอย่างแล้วยังมีคนอื่นๆอีกมาเรือดำน้ำมาขึ้นที่อ่าวไทยมากระโดดร่มที่ภูพานที่อีสานนะกระบวนการเสรีไทยก็เลยเป็นกระบวนการที่ อ้างได้ว่าประชาชนคนไทยไม่เห็นชอบกับรัฐบาลจอมพลป ที่ไปประกาศสงครามเพราะฉะนั้นวันที่สิบหกสิงหาคมสองสี่แปดแปด ขณะที่อังกฤษและฝรั่งเศสและจีนคณะชาติตอนนั้นสหรัฐอเมริกาและฝ่ายพันธมิตรบอกให้จีนคณะชาติเป็นคนดูแลประเทศไทยและประเทศแถบนี้ทั้งหมดเตรียมจะยกพลขึ้นบกประเทศไทยอาจารย์ปรีดีตัดสินใจประกาศวันที่หกสิบหกสิงหาคมเป็นวันสันติภาพปลดแอกประเทศไทยทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสชะงักในการที่จะแบ่งประเทศไทยเป็นสองส่วนทันทีครับนี่ฝีมือของอาจารย์ปรีดี คุณอภิสิทธิ์เรียนสิครับ เอาละจะมาถึงเจ็ดคนยังไง จอมพลปพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี และนำประเทศไปสู่แพ้สงครามร่วมกับฝ่ายญี่ปุ่น ตามกฎของพันธมิตรต้องนำนำจอมพลปพิบูลสงครามไปโตเกียว ไปขึ้นศาลอาชญากรสงคราม นะฮะ อาจารย์ปรีดีทำไง อาจารย์ปรีดีออกกฎหมาย จับจอมพลปพิบูลสงครามทันที ทำให้พันธมิตรอ้างที่จะเอาจอมพลปไปที่โตเกียวไม่ได้นี่คือวิธีการของอาจารย์ปรีดีเพราะว่าเป็นน้ำมิตรร่วมเปลี่ยนแปลงการปกครองกันมาถึงแม้ว่าจะทำพลาดไปก็ต้องช่วยจนถึงที่สุดครับ เปรียบเทียบกับคุณอภิสิทธิ์ กรณีเจ็ดคนคุณอภิสิทธิ์ทำอะไร ไม่ทำอะไรเลย ได้แต่ให้สัมภาษณ์ดีๆอย่างที่คุณชัยวัฒน์ว่าเมื่อวันที่สามสิบแต่ปล่อยสามสิบธันวาแต่ปล่อยให้คณะรัฐมนตรีตั้งแต่รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมรองนายกรัฐมนตรีกล่าวหาว่าเจ็ดคนอยู่ในแผ่นดินกัมพูชาอย่างนี้ก็เสร็จกัมพูชาสิครับใช่ไหมครับ ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเขตแดนตรงนั้นเป็นเขตแดนที่ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าทั้งเจ็ดคนเนี่ยอยู่ในดินแดนตรงไหนอย่างก้ำกึ่งกันอยู่เถียงกันจนถึงทุกวันนี้เรื่องอะไรรัฐบาลไปให้ท้าย กับกัมพูชาว่าเจ็ดคน อยู่ในดินแดนกัมพูชาเพราะฉะนั้นศาลกัมพูชาก็มีความชอบธรรมที่จะตัดสินว่าทั้งเจ็ดคนผิดห้าคนที่ช่วยกลับมานั้นกลับมาโดยความผิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่ได้โดยบริสุทธิ์นะ ถูกศาลตัดสินว่าผิดใช่หรือเปล่าแล้วก็รอลงอาญาให้เท่านั้นเองคุณวิสิทธิ์เรียนตัวอย่าง รัฐบุรุษของไทยสิครับ ว่าไม่ว่าผิดหรือถูก เราต้องช่วยคนไทยก่อนแล้วกรณีจอมพลป.นี่ร้ายแรงมากถึงขนาดอาจจะถูกแขวนคอที่โตเกียวด้วยจอมพลป.ยังตัดสินในการออกกฎหมายต่างๆมาปกป้องจนสำเร็จเอาจอมพลป.ไปติดคุกที่บางขวางพอแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยตัวทีหลังพันธมิตรก็ยอมรับเพราะได้ใช้กระบวนการกฎหมาย ใช้กระบวนการทางการทูตใช้กระบวนการการเสรีไทยปกป้องประเทศไทยและจอมพลป.พิบูลสงครามไว้ได้ในที่สุดอาจารย์แชนวิทย์ศึกษาประวัติศาสตร์ตอนนี้สิครับคุณอภิสิทธิ์ศึกษาประวัติศาสตร์ตอนนี้สิครับ นะครับสุดท้ายครับ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องการชุมนุมอย่างสงบและสันติ แล้วให้จำแนกจำแยกแยะคนเสื้อแดง เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคนเสื้อแดงหรือพันธมิตรถ้าใช้ความรุนแรงก็ชอบที่จะใช้กฎหมายความมั่นคงหรือพรบบัญญัติ กรณีฉุกเฉิน นะแต่ การที่จะเอาคนที่ถูกนำตัวไปคุมขัง นานเกือบปีโดยไม่ทำสำนวนส่งศาลอันนี้ไม่ถูกนะครับ เมื่อเขาผิด เอาเขาไปคุมขังก็จะต้องจัดการสืบสวนสอบสวนและนำตัวขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็วอันนี้เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลอภิสิทธิ์ครับ เพราะว่าเราต้องนึกถึงในเรื่องสิทธิมนุษยชนซึ่งเราเป็นคนไทยไม่ว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดง เราย่อมจะไม่พอใจถ้ารัฐบาลกระทำอย่างนี้เช่นจับแกนนำพันธมิตรไปอยู่เป็นปีแล้วไม่ส่งสำนวนสอบสวนขึ้นสู่ศาลใดๆทั้งสิ้นอันนี้ไม่ถูกต้องต้องปล่อยเขาออกมาเมื่อปล่อยเขาออกมาแล้วก็จะต้องมีข้อแม้ว่าคุณชุมนุมได้แต่ต้องสงบและสันติตามสิทธิรัฐธรรมนูญเหมือนกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าสีไหนใช่หรือเปล่าครับ อันนี้ก็ผมยืนยันแบบนักสิทธิมนุษยชนแบบระบอบประชาธิปไตยโดยไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับอันนี้ก็มองอย่างกลางๆแต่ถ้าไม่ว่าพันธมิตรหรือเสื้อแดงใช้การชุมนุมนำไปอยู่สู่ความไม่สงบและไปเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศอันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะใช้กฎหมายความมั่นคงครับแต่การชุมนุมวันนี้ของพันธมิตรไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างทางการเมือง ใดๆทั้งสิ้นยังคงระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและมาปกป้องดินแดนและ สงบและสันติรัฐบาลไม่มีสิทธิ์ใช้กฎหมายความมั่นคงใดๆทั้งสิ้น นะครับ สุดท้ายพื้นที่สาธารณะ ในรัฐบาลประเทศยุโรปหรืออเมริกาและประชาชนที่มีความสำนึกในเรื่องสิทธิของพลเมือง เขายอมเสียสละครับ ถ้ามีการชุมนุมประท้วงใดๆอย่างสงบและสันติแม้แต่การหยุดขบวนรถไฟ แม้แต่การหยุด การบินของสายการบิน รัฐบาลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามปรามนอกจากจะต่อรองข้อตกลงกันว่าที่คุณประท้วงสหภาพประท้วงในเรื่องการบินในเรื่องรถไฟในเรื่องรถเมล์นั้นน่ะเพราะอะไร และประชาชน ของประเทศนั้นๆก็เตรียมพร้อมยอมรับตัวนี้เตรียมข้าวปลาอาหารเตรียมที่นอนนอนที่ทำงานเพราะรู้ว่าไม่มีรถไฟจะมาไม่มีรถยนต์จะมาอันนี้เป็นการ